ปิดท้ายข่าววันนี้นะคะด้วยทีมรวมดาราแฟนคลับสวาทแคทค่ะร่วมกับทางมูลนิธิพุทธธรรม 31 นครราชสีมาและสายวาร์ปโคราชรวมตัวกันทำความดีเพื่อสังคมนะคะด้วยการทำความสะอาดและพ่นยาฆ่าเชื้อทั้งหมด 2 วัดค่ะได้แก่ที่วัดโคกสูงและวัดลองตองถือว่าเป็น ความสามัคคีในกลุ่มแฟนคลับต่างๆนะคะ ที่วัดโคกสูงอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมาแฟนคลับของสโมสรฟุตบอลนครราชสีมามาด้า FC ทีมในศึกโตโยต้าไทยลีกหรือว่าไทยลีก1ที่ได้รวมตัวกันในชื่อทีมรวมดาราแฟนคลับสวาทแคทได้ร่วมกับมูลนิธิพุทธธรรม 31 นครราชสีมาและสายวาร์ปโคราชโดยนายวิชาญสดแสงจันทร์ผู้ประสานงานของสโมสรฟุตบอลนครราชสีมามาด้า FC พร้อมด้วยนายณัฐวุฒิสังทองกลุ่มสายวาร์ปโคราชเจ้าหน้าที่จากมูลนิธิพุทธธรรม 31 นครราชสีมาและแฟนคลับจากกลุ่มต่างๆร่วมทำกิจกรรมโดยมีทางด้านนายประสิทธิ์ชไม้กลางผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 14 ตำบลหนองงูเหลือมพร้อมด้วยอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านให้การต้อนรับค่ะหลังจากที่ก่อนหน้านี้กลุ่มแฟนคลับของทีมสวาทแคทได้รวมตัวการทำกิจกรรมต่างๆเพื่อสังคมได้แก่การชวนน้องเล่นกีฬาที่จะเดินทางไปโรงเรียนต่างๆเพื่อมอบอุปกรณ์กีฬาและจัดกิจกรรมให้กับเด็กและเยาวชนในการออกกำลังกายรวมไปถึงการจัดทอดกฐินหางบประมาณช่วยเหลือวัดต่างๆในจังหวัดนครราชสีมาครั้งนี้ก็มีการรวมตัวกันอีกครั้งนะคะโดยการลงพื้นที่ทำความสะอาดวัดทั้งหมด 2 วัดได้แก่วัดโคกสูงอำเภอเฉลิมพระเกียรติและวัดลองตองอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาซึ่งได้มีการไปล้างห้องน้ำรวมไปถึงตัดแต่งกิ่งไม้ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยและกวาดล้างทำความสะอาดบริเวณรอบโบสถ์นอกจากนี้ทางเจ้าหน้าที่จากมูลนิธิพุทธธรรม 31 นครราชสีมาอย่างได้พ่นยาฆ่าเชื้อเพื่อความปลอดภัยจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ค่ะ
ทาง ผมแล้วก็ทางน้องแฟนคลับสวาทแคทนะครับทีมรวมดารา คือมีความตั้งใจ ที่อยากจะ ช่วงนี้บอลไม่มีแข่งไม่มีกิจกรรมอะไรเลยเราก็เลยคุยว่าเอ๊ะเราจะไปทำกิจกรรมอะไรดีแล้วพอดีทางหน่วยเฉพาะกิจของ631อ่ะแล้วก็ผมเนี่ยได้ออกพ่นยาตามวัดอยู่แล้วก็เลย เราไป ล้างวัดทำความสะอาดวัดดีไหมเพราะว่า ชาวบ้านประชาชนที่อยู่ในแต่ละชุมชนเนี่ยยังไงเขาก็ต้องมาวัดมาทำบุญนะฮะเราก็ไปทำความสะอาดแล้วก็พ่นน้ำยาฆ่าเชื้อเพื่อ ชาวบ้านจะได้สบายใจเวลามาทำบุญก็เลยได้รวมตัวกันมาแล้วก็วันนี้ก็มีน้องๆกลุ่มของกลุ่มรถ <laughs> สายวาร์ปโคราชเนี่ยก็เลยมาร่วมด้วยนะครับในวันนี้ครับคุยกันไว้ว่าทุกวันอาทิตย์เราจะทำ2วัดนะครับทุกวันอาทิตย์วันนี้เป็นอาทิตย์แรกที่เราทำกันครับที่วัด ที่บ้านสลักใดนะครับแล้วก็วัดโคกสูงแล้วเดี๋ยวช่วงบ่ายเราก็จะไปวัดลองตองที่บ้านโพกันส่วนอาทิตย์หน้าเราก็จะไปที่วังน้ำเขียวนะครับอีก2วัดนะครับทุกวันอาทิตย์เราจะไปกันอย่างนี้ครับกับทาง หน่วยเฉพาะกิจซึ่งจะไปช่วยพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อให้นะครับพูดถึงวันนี้ก็มี อาจารย์คุณครูสุธาทินีก็อยู่หางแสงก็โอนเงินมาเมื่อเช้าเลย500บอกคุณหนุ่ยทำบุญจะเอาไปทำอะไรก็ได้เนี่ยก็เลยได้เอาไปซื้อพวกอุปกรณ์ที่ใช้ขัดห้องน้ำน้ำยาขัดห้องน้ำมาวันนี้แล้วก็ อีกหลายๆอย่างนะครับก็ส่วนแฟนคลับสวาทแคทที่ช่วงนี้ก็หลายๆท่านก็คงอยู่บ้านนะครับก็ถ้าอยากจะมาร่วมกิจกรรมก็ได้ทุกวันอาทิตย์หรือ อยากจะ ช่วยสนับสนุนอุปกรณ์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นไม้กวาดก็ดีน้ำยาล้างพื้นอะไรก็ดีก็ติดต่อได้นะครับผมว่าทุกคนก็น่าจะรู้จักผมแล้วก็แฟนคลับหลายคนก็ บอกต่อกันมาได้แล้วก็โทรมาได้นะครับ จะสนับสนุนอะไรก็บอกเลยอาจจะไปรับเองเลยหรือจะมาให้ วันที่เราไปทำกิจกรรมทุกวันอาทิตย์ก็ได้ครับ
ทั้งนี้นะคะทีมรวมดาราแฟนคลับสวาทแคทก็วางแผนที่จะจัดกิจกรรมในรูปแบบนี้เป็นประจำทุกวันอาทิตย์ค่ะ เพื่อเป็นการสร้างความรักความสามัคคีของกลุ่มแฟนฟุตบอลของทีมนครราชสีมามาสด้า FC ที่อยู่ในช่วงพักการแข่งขัน เนื่องจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 โดยในสัปดาห์นี้นะคะก็ตั้งเป้าที่จะไปทำความสะอาดที่อำเภอวังน้ำเขียวสำหรับผู้ที่สนใจค่ะที่อยากจะเข้าร่วมกิจกรรมนะคะหรือว่าอยากจะร่วมบริจาคงบประมาณในการซื้ออุปกรณ์ต่างๆ สามารถติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่ Facebook ทีมรวมดาราแฟนคลับสวาทแคทค่ะ
สนับสนุนโดย ยาสีฟันสมุนไพรพระจันทร์ยิ้ม